ครับกราบเรียนท่านประธาน รัฐสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกรัฐสภาที่เคารพทุกท่าน กระผมวีระศักดิ์ ภูครองหิน สมาชิกวุฒิสภาในฐานะ สมาชิกรัฐสภา วันนี้ ประเด็นที่จะขออนุญาตนำเรียนผ่านท่านประธานรัฐสภา ผ่านไปยังรัฐบาล ก็เป็นประเด็นซึ่งมีความ เกี่ยวพันใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชน และเป็นปัญหาที่สืบเนื่องมายาวนาน เป็นเวลาหลายปีนะครับ จากเอกสารนโยบายของรัฐบาล ที่ได้นำแถลงต่อรัฐสภา ตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมา นโยบายที่สำคัญประการหนึ่งนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ระบุว่า อยู่ในกรอบระยะสั้น อาจจะระบุว่า รัฐบาลกำหนดไว้ในกรอบระยะกลางและระยะยาวก็ตามนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ ที่ควร จะปรับ การดำเนินการ ให้มีความสอดคล้อง กับสถานการณ์ได้ นั่นคือนโยบายเพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี ดังที่ปรากฏในเอกสารในหน้าที่ 10 และหน้าที่ 11 นะครับ ซึ่งกระผมมีข้อสังเกต ที่เป็นข้อมูลประกอบการดำเนินการ ตามนโยบายของรัฐบาลดังกล่าว ซึ่งเห็นว่าเรื่องนี้นั้น ควรจะมีการดำเนินการตามกรอบทั้ง3ระยะ ก็คือตั้งแต่ระยะสั้นก็คือทำทันที ต่อด้วยระยะกลาง และระยะยาว ซึ่งถ้าไม่สำเร็จในระยะสั้นก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง กระทำโดยต่อเนื่อง นั่นก็คือปัญหายาเสพติด นะครับ ที่กำหนดว่าผู้เสพคือผู้ป่วย ที่ต้องให้การบำบัดรักษา ผู้ขายและผู้ผลิต จะต้องดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด พร้อมมาตรการการยึดทรัพย์ จากการที่กระผมมีโอกาส ร่วมคณะโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ซึ่งวุฒิสภามีโครงการครอบคลุมพื้นที่ทั้ง 76 จังหวัดนะครับ ตัวกระผมเองเป็นกรรมการ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ครอบคลุมพื้นที่ 12 จังหวัด นะครับ ปัญหาข้อเดือดร้อนที่พี่น้องประชาชน ได้นำเสนอ ในทุกจังหวัด นะครับ ก็คือความเดือดร้อน ที่ได้รับจากการแพร่ระบาด ที่ไม่หยุดยั้งของยาเสพติด โดยเฉพาะอย่างยิ่งยาบ้าครับ ก็เป็นข้อเดือดร้อนที่ จำเป็นนะครับที่จะอยากจะขอให้ทางรัฐบาล ได้ ปรับกรอบระยะเวลาจากระยะเวลา ระยะกลางระยะยาวมาเป็น ระยะสั้นที่ต้องทำทันทีนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนิยามคำว่าผู้เสพคือผู้ป่วย จะต้องมีความชัดเจนระหว่างผู้เกี่ยวข้อง ตั้งแต่ระดับนโยบายระดับผู้ปฏิบัติ ส่วนกลาง และในระดับพื้นที่ นะครับก็คือจังหวัดอำเภอ รวมทั้งตำบลหมู่บ้าน โดยเฉพาะหมู่บ้านนั้นถือว่าเป็นองค์กรที่มีความสำคัญ ปัจจุบันบทบาทของคณะกรรมการหมู่บ้านนั้น จะเป็นองค์กรที่สามารถที่จะช่วยกลั่นกรอง ว่าผู้เสพนั้นทำอย่างไร แต่เหนือกว่านั้นก็คือ ผู้เสพที่เขารับการบำบัดแล้ว ทำอย่างไร ถึงจะทำให้เขาสามารถกลับมาใช้ชีวิต อย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดี สามารถอยู่ร่วมกับสังคม ไม่เป็นปัญหาต่อสังคม สร้างความเชื่อมั่น ต่อสังคมที่อยู่ข้างเคียงก็ได้ ก็ฝากเป็นประเด็นสำคัญก็คืออยากให้ปรับกรอบระยะเวลานะครับการ แก้ไขปัญหายาเสพติด จากกรอบระยะกลาง ระยะยาว มาเป็นกรอบระยะสั้นเพื่อสามารถ ดำเนินการได้ทันทีครับกราบขอบพระคุณครับ
ครับ ท่านนายกรัฐมนตรี ประสงค์จะ อภิปรายชี้แจงนะครับเชิญท่านนายก